นาง
อย่างละแม่
บ่แม่นมึงบ่ทันพ่อหิวข้าวบ่มันสิค่ำแล้วใดเดียวนี่แม่
ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วได้แม่ข้อยก็หิวอยู่
หึ
ก็หิวแล้วล่ะ
จะหิวแล้วบ่
โอ้ยมันก็สิหิวตัวเอียนนี่หอนยามไปแห้ง
ผัวข่อยมันคือจังเกตดินอยู่อะแม่
เฮ็ดอีหยังกระโดดแท้บ่อยากบ่
เบิ่งข่อยสิลองห้องมันเบิ่ง
เฮานั่งอยู่ซื่อๆเฮาคือหิว
เท้า เท้า แล้วเราบอกมาพี่มาพี่ น้องหิวหรือยังลูก เออหิวแล้วใช่ไหม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ข่อยหิวข้าวแล้วเท้าจะเกตดินแล้วล่ะบ่
ยังเหลืออยู่สองกล่องน้อยๆอยู่หันนั่น
ไปซื้อเขามากินก่อนนะเท้า
สิเขามากิน
เออซื้อข้าวกล้องมากินก่อนเนี่ย
โอ้ยเอาเงินมาที่ล่ะ เงินมาเงินมา
หนึ่งสองสามสี่สี่กล่องหากับเจ้าอ่ะสองร้อยพอดีกล่องละสี่สิบบาท ไป
พอดีแม่นบ่
เออ
ลงโต๊ะ
ลงโต
โอเคเดี๋ยวถ่ายอยู่นี้ข้าวหนึ่งเด้อ
เออฟอมาฟอมาได้อเท่าเด้อเอากะเพราแซ่บ
เออ
เอาเอาผัดกะเพรา
ๆแม่น
บ่หยังเลย
บอ
เอาแต่กะเพราอย่างเดียว
มาอย่างเดียว
แม่น
โอเคโอเค
สั่ง สั่งเทื่อเดียวก็แล้วเลย
ฟอมา นั่งรอกินก่อนนั่งรอกินก่อนนะลูกนะ
รอก่อนนะคะ
เออ
เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่าเอ้ย โอ้ยคือยากไปหอดแท้ล่ะ มันคือแดดแท้ล่ะ เติม เติมเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย มันก็ไปโดนไปนานแต่ละแม่คอยก็สิหิวแห้งแต่คอยละสิโมโหหิวแล้วได้นี่
โอ้ ข้อยสิเป็นลมล่ะ
ถ้ากองเขาน้อยขาผัวได้แบบนี้
โอ้
มันไปหอดทีบใดแดนไหนล่ะแม่
กูว่าแล้วแล้วล่ะโดนคักอีหลีเด้อบักนี้เด้อ
มันไม่ลานเขาคนหลายบ่
เข้าคิวที่สิบหกบ่นาง
โอ้ย
จังซี่ที่สมัยใหม่ต้องไปรอคิวเขาอยู่หั่น
นาง ผู้ได้ยินเสียงอีหยังอยู่ทางผุนเสียงผู้ใดเว้าอีหยังอยู่ทางผุนนาง
หืม
ฮะ
แม่นไผล่ะ
พวกผู้ใดโวยวายอีหยังอยู่ทางผุนแหม
มันแม่นล่ะบ่ เขา เอาเอา
เอา
เอา
โอ้ยจักแม่นแนวใดนาง
เอา เอา
ฮะ
เอา
ไปหับแม่นางไปหับแม่นาง
เอา โอ้ยบ่ได้ว่าสิหักหัว
เออเออเออ
โอ้ยให้กูนี่บ่หับ
เด้ โอ้
โอ้ยแม่นางเอาแม่นาง
มึงเนาะ
ฮะ
โอ้ย
ใส่ละเข่านั่น
ฮะ
ทั้งพี่คนพี่ใช้เข่า
ทางพี่
โอ้ย มันสร้างเป็น
โอ้ยคนตาเป็นกอบนี่มึงได้เข่ามากองเดียวเดี๋ยวมึงงั้นก็คือจังกูให้ไปสองร้อยอยู่
ฮะ
ฮะให้เข่าอีกสี่กล่องน่ะมันอยู่ไสฮะ
บ่แม่นข่อยหลงบ่ข่อยสั่งว่าเงินมันคือยังหลายแท้ข่อยก็เลยไปแก้เรามานำทางแหล้ว
ไอ้บัดนี้เงินเหลือกูอยู่ไสบัดนี้
เงินเหลือก็บ่ยังนะยังเหลืออยู่สิบบาทนี่ล่ะ
หาผัก
อ้า
เขาก็มัน
โอ้ยอีนี่มึงอย่าไปหักมัน
เออแล้ว
อย่าแม่อย่าห้ามอย่าห้าม
โอ้ย เอากูบอกว่าอย่าหักมันนะอีอันนี้
เฮ้ยกูเลยก้อนเขาหน่อยขาหัวซะตัวกูจะหิวเข่าทากินเขา
ใส่คนบ่ถือกแล้วละนี่
ไม่ได้กิน
มึงไปซื้อเรามากินเฉย
มึงน่ะมันเฮ็ดแห้งโพดได้มึงนั่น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 
เอารถ เอารถพี่นาง
เออเอาซะบ้า
โอ้ ยอีอันนี้จังได๋จังสร้างให้เป็นคนจังซี่
ไม่ กูจะหิวเข่าไม่ทำไมโอ้โหโอ้ย
คนดีก็อยู่ไปเป็นหยังมึงหูอยู่ตัวว่ามันแนวนั่นมึงไปใส่มันเฮ็ดหยัง
เปิดกินข้าวเนี่ยกล่องหนึงก็กินเบิ่งมันเป็นจังไดเปิดขึ้น
มึงจะเลี้ยวบ่กล้องเดียวหลายปันนี่
เอา ถ้าจะไก่ผู้ใดเด็กหน่อยก็มูกิน
อ้ำ
ศูนย์เด็กกูกูใส่คน
อุ้ยนางแม่มันเหียมาน้ำทางบ่
โอ้ ยเนาะ
อีนี่
เบิดจากอันนึงกับอันนึงจะมันอุ้ยแค่ผากมึงเอ้ยจะเป็นมึงเบิก